โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โดยการนำสินค้าที่เราดึงมาเพื่อจะไปลงใน Lazada นะครับ โดยนะครับเปิด Lazada Seller Center ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่จัดการสินค้านะครับ แล้วก็จัดการหลายรายการ แล้วก็เพิ่มสินค้าหลายรายการนะครับ จริงๆ ถ้าเราจะโหลดไฟล์อัพดาวน์โหลดไฟล์แม่แบบให้กดตรงนี้ก่อนนะครับ กดตรงนี้เพิ่มข้อมูลแบบง่ายนะครับ แล้วกดตรงนี้ แต่ผมให้ไว้แล้วนะครับคือสามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ Lazada Template นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาอ๋อผมเปิดไปแล้วนะครับโทษทีครั้งแรกสุดเนี่ยคุณอาจจะต้องขึ้นกดว่า enable editing ข้างบนก่อนนะครับ บางทีมันจะขึ้นเป็นแถบเหลืองๆนะครับถ้าขึ้นคุณต้องแก้กด enable ก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะกด save แก้ไขข้อความไม่ได้นะครับโอเคผมลบอันเก่าไปก่อนนะครับ แล้วไปที่โฟลเดอร์ result นะครับแล้วผมจะขอเรียกตัวนี้นะครับว่า Lazada Template นะครับ ตัว Lazada Template ก็คือตัวที่เอาไปลงใน Lazada เองนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะขอเรียกว่าที่ไฟล์ Lazada ที่โปรแกรมดึงมานะครับดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย <coughs> รอสักครู่นะครับเปิดมาแล้วนี่ มันก็ไม่ขึ้นไหมผม <laughs> โอเคถ้าคุณมีด้านหลังสุดนะครับ ตั้งแต่คำว่าลิงก์ที่1อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีคำว่าลิงก์อย่างเงี้ย ให้ลบไปเลยนะครับ จากคำว่าลิงก์ไปถึงด้านขวาสุด3มันจะมี3คอลัมน์นะครับปึ๊บเซฟผมลืมไปเลยนะครับตัว Shopee เมื่อกี้ผมลืมพูด ว่าเราลบแล้ว ตอนปิดอย่าเซฟนะครับ ผมลืมพูดไป โอ้ยตายละไม่ได้อยู่ในวิดีโอด้วยเสียดายจังไม่เป็นไรครับแล้วก็ Copy นะครับ ใครที่มีหลายบรรทัดนะครับ ให้กดที่บรรทัดที่1นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาบรรทัดสุดท้ายกดชิปค้างนะครับ เลื่อนเมาส์แบบไม่ต้องคลิกนะครับ คือคลิกครั้งเดียว แล้วก็ลากเมาส์มาบรรทัดสุดท้ายกดชิปค้าง แล้วก็กดเมาส์ซ้ายอีกรอบนะครับเท่านี้ก็คือการ Copy แล้วนะเราก็มันก็จะถมดำทั้งหมดนะครับ ให้เรากด Ctrl C Copy นะครับ มาใส่ใน Lazada Template นะครับอย่าลืมนะครับเราต้องเลื่อนให้ A เนี่ยอยู่ซ้ายสุดก่อนนะครับ บางทีบางคนเนี่ยแบบวางอย่างเงี้ยเราไปวางอย่างนี้เลยไม่ได้นะครับ มันจะไม่ตรงนะครับ หรืออาจจะตรงก็ไม่รู้แต่เลื่อนให้ซ้ายอยู่ซ้ายสุดก่อนดีกว่านะครับ แล้วกดที่บรรทัดที่5นะครับ แล้วกด Ctrl V วางได้เลยนะครับพอเป็นอย่างนี้ปั๊บไปเลื่อนดูหน่อยว่าตรงไหมนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยคือตรงแล้วคอลัมน์ตรงทุกอย่างนะครับ โอเค ก็จริงๆของ Lazada มันประมาณนี้นะครับ กด save ได้เลย กด save แล้วไปที่ Lazada Seller Center นะครับ มาหน้าเนี้ยหน้าเดิมนะครับ กดอัปโหลดไฟล์แม่แบบนะครับ แล้วก็เลือกนะครับโฟลเดอร์ที่คุณเก็บไอ้เจ้า Lazada Template ไว้ของผมเนี่ยเก็บไว้ใน Desktop Gifzy Database นะครับ คุณจะใช้โปรแกรมอะไรมาก็ตามนะครับ ไม่ว่าคุณจะจ้างผมดึงจากเว็บอะไรก็ตามนะครับ ให้ดูวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วคุณก็เปลี่ยนโฟลเดอร์เอาตามที่คุณจ้างผมนะครับ โอเค ในตัวอย่างนี้คือผมดึงจากเว็บ Gifzy นะครับ แล้วก็ผมกดเลือก Lazada Template นะครับ ตรงนี้ช้าเร็วอยู่ที่สินค้าที่เราลงนะว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามวิดีโอไปตอนที่มันเสร็จนะครับ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกนิดหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ถ้ามันขึ้นว่าสำเร็จแบบนี้ก็คือสำเร็จทั้งหมด แต่ถ้าขึ้นแบบตัวอย่างข้างล่างนี้นะครับ ก็คือมีบางส่วนที่ไม่สำเร็จ เราต้องกดไปดูว่าอันไหนที่มันไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จเพราะอะไรนะครับแต่ถ้าสำเร็จหมดแล้วอย่างผมกดไปที่ ตรงนี้ก็ได้ครับ กดที่จัดการสินค้านะครับ มันจะอยู่ที่หัวข้อใช้งานอยู่นะครับ เราก็กด คลิกดูได้นะครับ ว่าสินค้าเราไปลงยังไงแล้วนะครับนี่ถุงและกล่องใส่อาหารนะครับปุ๊บชื่อสินค้าราคารูปภาพนะครับ นี่นะครับ ขยายได้ตามนี้ปกติเลยนะครับ โอเค นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีอะไรก็สงสัย หมดแล้วนี่จริงมันก็หมดแล้วนะครับ ในตัวอย่างนี้ ถ้าเกิด ผมก็น่าจะพูดใน วิดีโอ Shopee ด้วย เอาเป็นว่าผมขอพูดในวิดีโอนี้ไปเลยนะครับว่า ถ้าคุณเสร็จแล้วนะครับ คุณใช้งานคือคุณลงสินค้าครบแล้ว ให้คุณเปลี่ยนชื่อไฟล์ หรือคุณจะลบทิ้งตัวนี้เลยก็ได้ นะครับ ลบทิ้งหรือจะเปลี่ยนชื่อก็ได้แล้วแต่คุณ อย่างเช่นว่าคุณเคยดึงมาแล้วหมวดหมู่ อย่างเช่น กระเป๋า อย่างเช่นคุณดูกระเป๋าคุณก็เปลี่ยน อ๋อผมลืมไปมันเปิดอยู่นะครับปิดก่อน ไม่เซฟนะครับ ปิดตอนปิดไม่เซฟนะครับ ไฟล์นี้ใช้แล้วที่ผมปิดเลยนะครับ Try again Shopee ก็เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะเดี๋ยวพอคุณไปเริ่มใหม่นะครับ เริ่มจากวิดีโอ1ใหม่เนี่ย ก็คือไปดึงหมวดหมู่อื่นใหม่เนี่ย เดี๋ยวโปรแกรมมันจะ เซฟในคำว่า Lazada กับ Shopee ถ้าคุณไม่เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะต่อท้ายไปเรื่อยๆครับ เนี่ยมันจะต่อท้ายอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่รู้ว่า เอ้ย อันไหนที่คุณเอาไปลงในร้านของคุณแล้วนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนชื่อหรือจะลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ ถ้าคุณแบบ ไม่ต้องการเก็บข้อมูลไว้อย่างเงี้ยนะครับ ลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ ที่เหลือก็ทำเหมือนกับวิดีโอ1ในตอนวิดีโอที่สอนการตั้งค่านะครับ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ ใครมีอะไรสงสัยสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ